ทางบริษัท พีทีที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า จีซี เปิดตัวแคมเปญยิ่งใกล้คุณยิ่งต้องดีครับ เพื่อเป็นการตอกย้ำการเป็นผู้นำในธุรกิจพลาสติกและเคมีภัณฑ์ที่สามารถตอบสนองการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป และเพื่อให้ทุกคนได้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่มาจาก จีซี ที่อยู่รอบๆตัวเรานั้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพและปลอดภัยทั้งต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมครับ
วิดีโอใหม่ชุดยิ่งใกล้คุณยิ่งต้องดีสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อตอกย้ำให้ทุกคนมั่นใจว่าวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดย จีซี นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี มีกระบวนการผลิตที่ดี และใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จึงมีความปลอดภัยไม่ทิ้งปัญหาให้กับโลกใบนี้ และสามารถตอบสนองการใช้ชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนไป โดยพลาสติกและเคมีภัณฑ์ที่ จีซี ผลิตให้กับหลาย ๆ อุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของใช้ในบ้าน อุปกรณ์การสื่อสาร เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ การก่อสร้างและยานยนต์ ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใกล้ตัวเราในทุก ๆ วัน จึงต้องทำให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคือสิ่งที่ดีที่สุด ลองไปชมคลิปเต็ม ๆ ของวิดีโอชุดยิ่งใกล้คุณยิ่งต้องดีกันค่ะ
คุณอาจไม่รู้ในทุกวันเราอยู่ใกล้กันกว่าที่คิด เราจึงต้องคิดค้นพลาสติกและเคมีภัณฑ์ให้ดีจากข้างใน เพื่อให้คุณใช้ชีวิตอยู่บนความมั่นใจที่มากกว่า ยิ่งใกล้คุณยิ่งต้องดี